ตอนนี้มีรายงานฝนตกมาหลายพื้นที่ แต่ว่าเกษตรกรก็ยังเจอภัยแล้งอยู่แต่ที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะคะ
อืม
มีความหวังค่ะ
ครับ
พอที่จะปลูกข้าวได้ทำการเกษตรได้นะคะ เกษตรกรเขาก็ได้รับแจกพันธุ์ข้าวนำไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ หลังจากการผ่อนปรนมาตรการระยะที่ 3 ก็ทำให้ท้องถิ่นเร่งดำเนินการแจกพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรค่ะ จะได้ทันสำหรับปลูกข้าวในฤดูฝนปีนี้นะคะ โดยทางนายกอบต.ตาพระยาจัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตรค่ะ จัดซื้อพันธุ์ข้าวเป็นข้าวขาวดอกมะลิ 105 ให้กับเกษตรกรในตำบลตาพระยา แล้วก็จะได้นำไป ทำนากันนะคะ แจกกันครัวเรือนละ 5 กระสอบค่ะ ก็แจกกันทั้งสิ้น 950 กระสอบนะคะ แล้วก็จะส่งมอบพันธุ์ข้าวคืนหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้ว
ครับ
เพื่อที่จะส่งต่อให้กับเกษตรกรในพื้นที่อื่นๆต่อไปด้วยค่ะ
อืม